แล้ว คิดว่า คิดว่าเราจะต้องเป็นอัมพาต แน่นอนเลยครับ มันได้ ตามที่คุณเหนียวแนะนำบอกมาผมก็ เหมือนกับมีชีวิตใหม่เลยครับทำให้กระปี้กระเป๋าแล้วก็ คลายกล้ามเนื้อ แล้วก็หายปวดเมื่อยเลยครับ แม้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ ตอนแรกก็ไม่น่าเชื่อเพราะไปหาหมอ กินยามาเยอะแยะ ครับ ก็ไม่หายครับ พอ พอดีก็มีคุณเหมียวเนี่ยครับมาแนะนำ กินผลิตภัณฑ์ แม่มดนะครับสองซองครับเห็นผลเลยครับ รู้สึกว่าตัวเบาหลังเนี่ยเบาเลย เหมือนคล้ายๆว่ามีชีวิตใหม่เลยครับตอนแรกก็ท้อถอยมากเลย ครับ เหมือนกับว่า
ค่ะ
ผมให้มีชีวิตใหม่มีรอยยิ้ม สามารถทำงานได้ต่อนิดหน่อยครับ ผมก็รู้สึกว่าผมก็มีความหวังนะครับ ถ้าไม่ได้มาเจอคุณเหมียวผมก็ อาจจะ คิดสั้นแล้วครับเพราะไม่อยากเป็นภาระของใครครับ ผมก็ดีใจมากเลยครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้เจอคุณเหมียวเนี่ยผมน่าจะคิดสั้นแล้วเพราะ
พี่เหมียวก็ดีใจค่ะว่า ได้ช่วยคุณ
ผมเองก็ไม่อยากเป็นภาระใครในบั้นปลาย
ค่ะ
กินแล้วรู้สึก ตัวเบาแล้วก็เหมือน กลับมามีเรี่ยวมีแรงอีกครั้งทำงานได้ฟิตอีกครั้ง แค่สองซองเองครับไม่ได้เยอะครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า มันจะมีผลิตภัณฑ์แบบนี้ด้วย เพราะว่าไปหาหมอมาเยอะมากแล้วครับ ปวดหลัง ก็เนื่องจากการยกของทำงานหนักเนี่ยแหละครับ
ค่ะ พี่เหมียวก็ดีใจกับคุณณรงค์ศักดิ์ด้วยค่ะ ที่ได้มีกำลังใจมากขึ้น ในการที่ไม่ทุกข์ทรมานกับการเจ็บป่วย กลางคืนก็นอนไม่หลับ ไปซื้อยามา กินแก้ปวด เพราะทำงานหนักมาตลอด ก็ดีใจกับสุขภาพ เพราะนั้นดื่มต่อเนื่อง เรื่องสุขภาพสำคัญที่สุด เราสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ค่ะ โอ้สุดยอด คุณณรงค์ศักดิ์โชคดีมีบุญมากค่ะ ใช่ พี่เหมียวบอกอย่างนั้นเลยค่ะ ว่าคน